มาบ่ะไม่หน่อยจมน้ำอ่ะเหรอ มันดูดลงอ่ะตรงนั้น
ผมมาอยู่ ปี 46 ผมเป็นคนกรุงเทพมาอยู่ 46 ไม่เคยเห็นท่วมเพิ่งมีปีนี้ท่วม
มันเกิดจากอะไรฮะเกิดจากฝนตกหนักเหรอ
หนักมากเลยเมื่อคืนตกหนักมากเมื่อวาน
อืม ตก ทั้งคืนเลยไหมฮะ
ทั้งคืนน่ะตั้งแต่ตี 3กว่าเมื่อวานเนี่ยตกไปจน เบาสลับแรงเบาสลับแรงทั้งวันแล้วก็มาคืนเมื่อคืนนี้คืนหนึ่ง แล้วเพิ่งมาหยุดตอนเช้า
แล้วน้ำเนี่ยมันมาจากไหนครับเนี่ยครับ
มาจากข้างบนนะทาง บ้านโคกทาง หนองหัวฟานนะฮะ
อ๋อ
ทางนู้นสูงปล่อยลงมา ปกติ